สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมตูมตามเชิญยิ้มนะครับ มาบอกข่าวดีและข่าวบุญกันนะครับ ว่าปีนี้ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 เนี่ยจะมีพิธีไหว้ครูที่บ้านเศียรครูปู่อ๊าตเมืองลพจังหวัดลพบุรีครับ ใครอยู่ใกล้ตรงนั้นเนี่ย ยินดีเข้าไปร่วมงานเลยครับ แต่พิเศษอย่างหนึ่งคือ ปู่อ๊าตเนี่ยได้ทำเหรียญ ด้านหน้าเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม นะครับ และด้านหลังเป็นพญานาคสี่ตระกูล นะครับ จะเป็นเรื่องของการเปิดโภคทรัพย์ ส่วนตะโพนนั้นน่ะจะเป็นเรื่องของ บารมีชื่อเสียง สำหรับผู้ที่ ศรัทธาและเลื่อมใสนะครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับและสนใจเข้ามาในงานนี้ได้เลยครับผม วันที่ 30 เมษาตรงกับวันอาทิตย์นะครับพ.ศ. 2566 ก็ ร่วมสั่งจองได้เลยเข้าไปในพิธีนั้นนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ผมตูมตามเชิญยิ้มเจอกันครับวันที่ 30
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อเอนนะคะ เป็นเพื่อนของพี่จุ๊บแจง แล้วก็คุณหลินนุสรานะคะ วันนี้จะมาขอเรียนเชิญนะคะ ไปร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ
อืม
ที่ไหนนะคะ คุณหลิน
ค่ะ
ที่บ้านปู่อ๊าตนะคะ เมืองลพจังหวัดลพบุรีค่ะ ในวันที่ 30 เมษายน 2566 ค่ะ
ใช่ค่ะปู่อ๊าตเมืองลพนะคะเขาเป็นแบบว่าช่างทำหัวโขนนะคะและยังเป็นโหราพราหมณ์นะคะจัดพิธีเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้ววันนั้นนะคะจุ๊บแจงกับน้องหลินนะคะก็จะไปร่วมพิธีด้วยค่ะนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
ซึ่งเราทั้ง 3 คนก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ
แล้วก็
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมงานไหว้ครูกันค่ะ และที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ปู่อ๊าตนะคะยังมีการจัดทำวัตถุมงคลด้วยใช่
ใช่ ค่ะนะคะ
ด้านหน้าเหรียญเป็นอะไรนะคะพี่จุ๊บเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปู่ฤาษี
ถูกค่ะนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเกี่ยวกับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เครื่องรางของขลังมากมายเลยนะ
ใช่
เออ
คะ ที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อปู่มีนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่นะคะ
ใช่
ก็ขอเรียนเชิญในวันที่ 30 เมษายนนี้ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะฝากรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใครสนใจเหรียญนะคะ
ใช่ค่ะ
สั่งจองเหรียญด้านใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หลินนุสราปวนานะคะ วันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ มาร่วมพิธีไหว้ครูนะคะ ที่บ้านเศียรครูปู่อ๊าตนะคะ เมืองลพบุรีค่ะ ปู่อ๊าตเมืองลพนะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่หลินนับถือนะคะ เพราะว่าท่านนะคะเป็นช่างทำเศียรครูนะคะ เศียรฤาษีต่างๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นโหราพราหมณ์ทุกศาสตร์ทุกแขนงค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ และที่สำคัญนะคะในวันนั้นนะคะ ปู่อ๊าตนะคะยังได้จัดทำเหรียญวัตถุมงคลนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับปู่ฤาษีนะคะ ช่วยในเรื่องของ ณหน้าทองเมตตามหานิยมนะคะ ช่วยในเรื่องของการค้าขายนะคะ และที่สำคัญด้านหลังนะคะยังเป็นเหรียญพญานาคนะคะทั้ง 4 ตระกูลนะคะใครได้บูชาไปแล้วนะคะ ช่วยในเรื่องของการเปิดโภคทรัพย์ เปิดโชคลาภนะคะ ช่วยในเรื่องของความร่ำรวยค่ะเอาเป็นว่านะคะถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งจองวัตถุมงคลใต้คลิปนี้ค่ะ